นี้เขาเหม็นซากที่เปื่อยเน่าผุพองหมู่ญาติพี่น้องเขาห้ามเอาไป เขาวางลงไว้เขานั่งร้องไห้แล้วกลับคืนมา อยู่แต่ผู้เดียว ป่าไม้ตายเขียวเหลียวไม่เห็นใคร เห็นแต่ฝูงแร้งเห็นแต่ฝูงกาเห็นแต่ฝูงหมา ยื้อแย่งกันกินดูน่าสมเพชกระดูกเราเอ้ยเรี่ยรายแผ่นดิน แรงกามากินเอาเป็นอาหารเที่ยงคืนสงัดตื่นขึ้นมีนานไม่เห็นลูกหลานพี่น้องเผ่าพันธุ์เห็นแต่นกข้าวจับเจ้าเลี้ยงกัน เห็นแต่นกแสกร้องแรกแหกลังเห็นแต่ฝูงที่ร้อง หากัน มนุษย์เราเอ้ยอย่าหลงนักเลยไม่มีแก่นสารอุตสาห์ทำบุญ ทำตนเอาไว้จะได้ไป สวรรค์จะได้ทันพระเจ้าจะได้เข้าพระนิพพานอหังวันทามิสัพพะโส อหังวันทามิทานะปัจจโยโหตุ
สาธุ ครับ
32ของร่างกายนะคะ อัตถิอิมัสมิงกายเย ในร่างกายนี้มีเกศา ผมทั้งหลาย โลมาขนทั้งหลาย หน้าขา เล็บทั้งหลาย ทันตา ฟันทั้งหลาย จะโจหนัง มังสังเนื้อนะหาโลเอ็นทั้งหลายอัฐิกระดูกทั้งหลายอัฐิเมตังเยื่อในกระดูกวักกังไตหัตถยังหัวใจและกนังตับกิโลมะ กิโลมะกังถังผืดปิหะกังม้ามบัพพาสังปอดอันตังลำไส้อันทะกุนังลำไส้สุดอุทนิยังอาหารในกระเพาะกะลิสังอุจจาระปิดตังน้ำดีเสมหังเสลดบุพหนองโลหิตตังโลหิตเสโทเหงื่อ เมโทมันอัสสุน้ำตาวัสสาน้ำเหลืองเขโลน้ำลายสิงคานิกาน้ำเมือกละสิกาน้ำเลื่อนรอคอมุตตังน้ำโมดมัทธเกมัทธลงคังเยื่อในสมองในกะโหลกศีรษะอิติดังนี้แล จบแล้วค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ สาธุ
ถ้าไปสอบแกได้เลยเนี่ย แกได้เลยเนี่ย